รักถูกคน จะไม่มีวัน เสียใจ แต่ถ้าไม่รู้ จะรัก ใคร ก็มา นี่มา หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจื้อยแจ้วส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับมาใหม่ๆสวยๆเลยครับ พระบูชาก็มีครับ พระกิ่งบูชาครับ เนื้อมันๆเลยครับ พระกิ่งนเรศวรครับ เนื้อออกทองคำเลยครับขัดเงาครับ มันวาววาวเลยครับ ดูแล้วเข้มขลังครับ น่ามองน่าบูชาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ200 บาทครับ โดนใจไหมจ้าครับ บูชา2องค์300 บาทครับ สวยสวยงามงามยามเย็นเย็นเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณครับระฆังหลังค้อนครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่3ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับยิ้มอย่างมีความสุขครับ รายการที่4ครับ เป็นพระเนื้อดินครับหลวงพ่อเงินครับน่าจะเป็นพระกู่ครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับเลี่ยมกรอบสีครับ หล่อโบราณครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ น่าจะเป็นพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ รายการที่5ครับ เป็นพระขุนแผนครับนั่งไก่ชนครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ หลังยันครับหลวงพ่อกวยครับ เมตตามหานิยมอย่างแรงครับ ขุนแผนนั่งไก่ชนครับ รายการที่6ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับเนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จครับ วัดระฆังครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่8ครับเป็นเหรียญหล่อครับหน้าเสือครับ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่นครับวัดบางพระครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ หน้าเสือครับมหาอำนาจมหาบารมีครับ เมตตามหาอุดครับ รายการที่9ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่10ครับเป็นพระปิดตาครับหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังตอกโค้ดด้วยครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ รายการที่11ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับมีคราบดินเบ้าเลยครับ รายการที่12ครับเป็นพระวัดปากน้ำครับ พระผงวัดปากน้ำครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับตัวพอครับ ใส่ตลับกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ ใส่ตลับสแตนเลสครับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่13ครับ เป็นพระเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ รายการที่14ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์6ชั้นครับอกล่องหูบายสีครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่15ครับ เป็นนางฐานตารางครับเนื้อดินเก่าครับเป็นพระกู่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อดินมันๆเลยครับรักเก่าๆเลยครับ รายการที่16ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกบครับ วัดถ้ำสาลิกาครับทองหนึ่งครับ เหรียญหลวงพ่อกบครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ รายการที่18ครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่19ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาทครับบางบางเบาเบาครับ รายการที่20ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่21ครับเป็นพระเนื้อดินเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ รายการที่22ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ สุสานไตรลักษณ์ครับเมืองลำปางครับ รายการที่23ครับ เป็นพระเนื้อผงครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่24ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 25 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นพระเนื้อผงครับพิมพ์อุ้มบาทครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ เก่าได้อายุครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นพระเนื้อดินครับ เป็นพระกุครับ เก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่ 29 ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์ 7 ชั้นอกล่องหูบายสีครับเนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆเก่าๆแน่นๆเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่2ฟองครับ นุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่ 1 ครับ เป็นพระแม่นางกวักครับ เนื้อดินลงรักเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ของดีไม่รู้วัดครับ หลวงพ่อกวยหรือเปล่าครับ รายการที่ 38 ครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อผงครับพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นเบี้ยแก้เก่าครับ อุดผงเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นตะกรุดครับ ตะกรุดเก่าครับ ตะกรุดโทนเก่าครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆ มันๆ เลยครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นปิดตาครับ หลังยันต์หลวงพ่อหม่นครับ วัดคลอง 12 ครับ เมืองปทุมธานีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ พระสวยๆ งามๆ ยามเย็นๆ ครับ ถูกใจได้เลยครับ บางๆ เบาๆ ครับ ขอบคุณครับ